Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's start our first bout. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันเลยกับมวยคู่แรกของรายการมวยไทยไฟเตอร์ในค่ำคืนวันนี้ครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Loei province, seventeen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for นากระรอกศิษย์ทองปอน Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Loei province, seventeen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for นากระรอกศิษย์ทองปอน And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Sisaket province, eighteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for โรจน์สงคราม สออนุชา Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Sisaket province, eighteen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for โรจน์สงคราม สออนุชา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นประจำครับทุกๆวันจันทร์และอังคารครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ครับ และวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม ความมันระดับโลกที่นำมาแจกท่านผู้ชมครับเช่นเคย ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปครับ และที่นี่คือสนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทย เปิดหัวคู่แรกครับ พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านนากระลอกสิทธิ์ทองปอน นักชกในมุมน้ำเงินครับจะเจอกับโรจน์สงครามสออนุชาครับ ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ นากระรอกสิทธิ์ทองปอนครับ นายอเนกบัวสุขครับจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยในวัย สิบเจ็ด ปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ฝากผลงานเอาไว้ได้สามฟอร์มหลังนี่ฟอร์มดีเหลือเกินครับ ชนะรวดทั้งสามไฟท์ครับ และสามไฟท์ของเขาที่ชนะมาและเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้น ฟอร์มสดฟอร์มห้าวเหลือเกินครับสำหรับนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้ครับ จากค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนครับ โดยอาจารย์ทองปอนทองภูทร หัวหน้าค่ายผู้จัดการครับ ซึ่งวันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองครับสำหรับทางด้านอาจารย์ทองปอนทองภูทร ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับโรจน์สงครามสออนุชาครับนายปิยพล พะหาครับ จากอำเภอราศีสไลครับจังหวัดศรีสะเกษในวัยสิบแปดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ จากค่ายมวยสออนุชาครับที่จังหวัดเชียงรายเป็นเด็กศรีสะเกษครับแต่ว่าไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่จังหวัดเชียงรายเอาละครับมาประเดิมครั้งแรกครับสำหรับทางด้านโรจน์สงครามจะเป็นอย่างไรลุยกันเลยครับพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ
นี่นะครับเปิดฉากมาในโลกสงครามพยายามปาดหน้าเข้าไปก่อนครับ ยกเท้าสูงเล่นงานเข้าไปเอาครับนากระลอกล็อกในได้ นี่ครับแต่งตัวช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้แต่งตัวช้าในกรรมการแยกไว้ครับ
เอาละครับสาดขวาเข้ามาเจอกำปั้นของนากระรอกแล้วพุ่งเข้าสาดแม่ชาร์จคาเชือกแต่ว่าเจอหักทิ้งครับ เอาละครับ ทันเกมครับสำหรับในช่วงต้น
นี่นะครับรูปร่างสูงยาวทั้งคู่ครับ ประเภทวัยรุ่นเลือดร้อนด้วยกันเอาเตะขวาเข้าไปครับนากระลอกกำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ใจครับ
รัดเอวรวบเอาไว้ครับทางด้านโรจน์สงคราม โยกขยับเข้ามากระแทกด้วยซ้ายครับ แต่ว่านากระรอกครับนี่ครับประเภทต้องชกในวงในเกมถนัดครับขวางหน้าแต่เจอเหลี่ยมเสียบอีกครั้ง โอ้จังหวะเข้าชาร์จเข้าฮอตนี่ต้องบอกว่าสวยงามทางด้านเจ้าโรจน์สงคราม
นี่ครับรอจังหวะเสียบได้สวยงามครับทางด้านโรจน์สงครามนากระลอกมุดมัดต่อครับ จับนายมาอ้าวไปโดนหักทิ้งอีก อ่าโดนรัดล่างเลยแก้ไม่ตกครับทางด้านนากระลอก
แต่ก็โดนกรรมการสนธยาไพรดันเตือนครับว่าเป็นการดัดหลังครับ พยายามจะเดินหน้าเข้ามาครับนากระรอกโรจน์สงครามถีบด้วยขวาครับ กระแทกซ้ายวางแข้งซ้ำเข้ามา เอาละครับวงในขวางปาดเอาไว้อีกแล้วแต่ว่ายังตีไม่ทันครับทางด้านนากระรอก
นี่ครับโรจน์สงครามเตะขวาแล้วพับเอาไว้ครับ นากระลอกจะเข้าจะหาจังหวะเสียบก็ยังติดกำแพง อ่าแล้วค่อยๆก้าวเดินต่อครับนากระลอก
เบียดเข้ามาครับ วางเลยแข้งขวาพยายามจะเจาะยางเข้าไปครับทางด้านนากระรอกแล้วพุ่งเข้าชาร์จอีกทีพยายามจะใช้วงในโรจน์สงครามขวางแล้วแทงคาเลยครับ
นี่ครับมีลูกจุกจิกครับ คอยยกจุกจิกยกกันเอาไว้ครับทางด้านโรจน์สงคราม นากระลอกไม่ท้อครับพยายามเดินมุ่งมั่นต่อไป
ครับวงในขวางอีกครั้งเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายครับ นี่ครับจังหวะของนากระรอกครับวงในแกมีดีครับ เอาละครับขวางพยายามจะบิดออกมานากระรอกไม่สนครับแต่ยิงด้วยขวาเข้าใส่
ได้
หาจังหวะยัดซ้ายครับ โอ้แล้วเติมตลอดครับทางด้านนากระรอก
โอ้ชุดนี้ได้เยอะครับนากระลอกมีความถี่มีความต่อเนื่องในการโจมตีครับเสียบไปเรื่อยหาจังหวะแทงเข้ามา
โอ้แล้วมวยใหญ่อาวุธรุนแรงครับ โอ้นวดซ้ำนวดซากครับอัดเข้าไปที่บริเวณหน้าท้องของทางด้านเจ้า โรจน์สงครามครับ
นี่นะครับรับเยอะแบบนี้เป็นห่วงแท้ครับโรจน์สงครามนี่นะครับออกอาการตัวอ่อนตัวงอครับ
โอ้ณตอนนี้ครับดูครับยิ่งเร่งก็ยิ่งแรงครับ แล้วเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วด้วยครับสำหรับทางด้านนากระรอกครับ
นี่แหละครับได้ช่องแล้วแม่ขยายใหญ่ครับทางด้านนากระลอกกระโจนเข้ามาอีกทีครับอ้าวจับในเข้าไป
ไปครับขวางบาดเข้ามาพยายามจะยกกำแพงขึ้นมาสกัดเกมบุกครับ โอ้ต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันแบบนี้ให้ได้ก่อนครับทางด้านโรจน์สงคราม รอดถีบด้วยซ้ายจิ้มด้วยหมัดขวาแล้วหมดยกแรกครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้โหท่านผู้ชมครับในช่วงเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับ ก็ได้เห็นของดีกันแล้วครับสำหรับเกมการชกระหว่างทางด้านนากระรอกศิษย์ทองปอนในมุมน้ำเงินครับ นักชกจากจังหวัดเลยครับกับทางด้านโรจน์สงครามสองอนุชาครับจากจังหวัดศรีสะเกษ จังหวะตบ ตบโชว์ก่อนครับด้วยฝ่าเท้าเลยครับทางด้านเจ้าโรจน์สงครามแต่เจอเกมวงในเข้าไปเนี่ยในช่วงท้ายเกมยกแรกถึงก็ไปไม่เป็นครับมาว่ากันต่อในยกที่สองดีกว่าครับ
นี่ครับยกที่สองก็เป็นนากระรอกครับถึงตัวได้ยืดสู้หาจังหวะแทงก็อ้าวแล้วโดนโดนเบียนโดนกระชาก ต้องหาจังหวะพลิกมาสู้ครับโดนสงคราม
โอ้ต้องใช้สถานการณ์แบบนี้แหละครับพลิกผันเกมครับทางด้านโรจน์สงคราม นากระรอก จับจังหวะติดชึ่งโดนซ้ายหน้าเลยครับ นะครับเบียดเอ้า โถมเข้ามาแม่เจอศอกดักครับทางด้านนากระรอกเอาละครับวงในพยายามจะขวางแทงซ้ายเอาคืน
นี่ครับได้จังหวะนากระรอกครับจับในมาเสียบเข้าไปครับ ต้องลงทุนสูงครับกว่าจะถึงตัว
วงนอกนี่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกเหมือนกันครับสำหรับทางด้านโรจน์สงครามแต่ว่าวงในกลับกลายเป็นทางด้านนากระรอกครับนี่ครับถึงตัวอีกครั้งครับ ตีด้วยเข่าขวาครับ ด้านโรจน์สงครามพยายามจะรัดเอว แต่ว่าต้องแยกออกมาครับวงในไม่ใช่เกมของเขาครับ
เอาละครับนากระรอกเอาละครับกรรมการเบรกเกมครับ ส่งสัญญาณมือแล้วเตือนทางด้านโรจน์สงครามครับ ต้องเดินเกมต้องขยันเปิดเกมมากกว่านี้
นี่แหละครับ เกมนั้นบีบทำให้เขาต้องสู้เลยครับ แทงด้วยซ้ายเข้ามา โรจน์สงครามพยายามจะตั้งในตีด้วยขวาครับ เอาละครับแยกออกมาครับ
ล็อก
ตั้งเกมกันใหม่อีกครั้งกลางเวที
ครับนากระรอกยังคงเดินครับถีบซ้ายเข้าไปก่อนอ้าวแล้วโดนแข้งซ้ายโต้คืนล็อกในขังโหมตีเข้าไปครับนากระรอก
โอ้โหแต่ดูครับ จังหวะอาวุธของธนาโรจน์สงครามแกก็คมนะครับแต่ว่ามาน้อยจริงๆครับอ่าครับต้องตั้งกำแพงคาไว้บ้างครับทางด้านนากระรอกครับ
ครับยังคงอ้าวลูกนี้แพ้ไปขาอ่อนครับโรจน์สงครามแม่ดูไม่สวยครับจังหวะนี้
พยายามจะพุ่งเข้าชาร์จครับวางด้วยแข้งขวาสกัดเอาไว้ครับโรจน์สงครามนากระรอกถึงตัวเข็นมาแล้วหาจังหวะชาร์จแทงเลยครับ โอ้โหชาร์จนานครับแต่ว่าก็มาจนได้ครับแล้วนี่ครับหักทิ้งลงไปอีกครั้งครับทางด้านนากระรอก
ความพยายามสวยครับนากระรอกกว่าจะได้นี่ก็มารอมาหลายจังหวะครับแต่สุดท้ายก็เอาจนได้ครับ
โอ้จังหวะแกดีครับเอาละครับวางขวานากระรอกพุ่งเข้าชาร์จอีกแล้วครับโดนเกี่ยวเสียบ แล้วทุ่มทิ้งเลยครับทางด้านโรจน์สงครามนี่แหละครับจังหวะจะได้ก็ได้ง่ายๆครับโรจน์สงคราม
โอ้ นี่ครับใช้เหลี่ยมมาสู้ครับโรจน์สงครามนากระรอกมัดไหนได้ครับดันมาเสียบซ้ายเข้าไป
ต้องตั้งกำแพงครับด้วยศอกซ้ายครับนากระรอก ขวางเอาไว้ย้ำเข้ามาอีกทีครับ แยกออกมาอีกครั้งครับ
นี่ครับนากระรอกกระโจนเข้ามาครับถีบซ้ายมามัดในต่อโรจน์สงครามแทงแล้วขวางเอาไว้ครับ
เดี๋ยวตีด้วยขวาครับนากระรอก พยายามจะงัดกำแพงขึ้นมาอีกครั้งครับโรจน์สงคราม โอ้ชาร์จเขาดูครับเอะอะนี่ถึงตัวครับ ขึ้นบนได้เสียบขวาเสียบซ้ายเติมแล้วยัดไส้เลยครับ
โอ้นี่ครับใช้โปรแกรมมามองครับทางด้านนากระรอกเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบตามใจชอบครับ
โอ้แล้วย้ำครับขวางหน้าเอาหลุด ทางด้านโรจน์สงครามโดนเสียบอีกครั้ง แทงด้วยซ้าย บิดมาตีด้วยขวาครับทางด้านนากระรอกครับแล้วหมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ นี่คือเกมระหว่างนากระรอกศิษย์ทองปอนครับกับโรจน์สงครามสออนุชา ผ่านไปสองยกครับ ทางด้านนากระรอกเป็นฝ่ายบุกครับซึ่งก็บุกหนักอย่างต่อเนื่อง นี่ครับผมมาสับด้วยศอกขวาครับ เล่นงานเข้าไปแต่ว่าจังหวะสวนหมัดสวนศอกเนี่ยก็ทำได้น่ากลัวเหมือนกันครับสำหรับทางด้านโรจน์สงครามมาแล้วครับสามนาทีสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับลุยกันเลยครับ
เปิดฉากมาก็จะเป็นนากระรอกครับจับในขวาในได้นี่ครับเลือกเสียบเลือกแทงครับ
โอ้โหดูแกย้ำครับโอ้ฉันอยากจะย้ำจริงๆครับทางด้านเจ้านากระรอกกดกระชากตีด้วยขวา แม่สามฟอร์มหลังของเขาในชนะน็อกรวดเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าไฟนี้จะสร้างสถิติต่อเนื่องได้หรือเปล่าครับ
นี่นะครับแหมเรียกว่ามวยกำลังได้ใจครับ ทุกอย่างนี่มีความมุ่งมั่นครับนากระรอกกระโจนเข้ามาถีบเข้าไปครับ
เอาละครับ บิดมาตีเลยครับ โอ้โหตอนนี้เนี่ยอยู่ในสมาคมผู้รับเหมาไปแล้วครับทางด้านเจ้าโรจน์สงคราม
รับหมออย่างเดียวไม่ได้ครับภาวะการต่อโต้ต้องมีบ้างครับไปยืนตัวแข็งรับเข่าอย่างเดียวไม่ได้แน่นอน
ดูครับแทงซ้ายเสียบขวายัดเข้ามาต่อเนื่องเลยครับทางด้านนากระรอก เห็นได้ไหมแม่ตอนนี้นี่แหละครับ โอ้ตอนนี้ไปยืนนิ่งครับทางด้านเจ้าโรจน์สงคราม
นี่ครับโรจน์สงครามต้องโต้บ้างครับไม่โต้ตอนนี้ไปโต้ตอนไหนแล้วครับแหมชักจะรับเยอะขึ้นมาทุกที
เอาละครับ ทางด้านโรจน์สงครามครับดึงจังหวะพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายโอ้แต่ว่า ไม่ยอมให้ทางด้านโรจน์สงครามนั้นชกตามเกมเลยครับ
นี่ครับเรียกว่า
นากระรอกนี่ประชิดติดตัวอย่างเดียวครับพี่น้อยครับ
เข้าสู่เกมที่ถนัดครับนากระรอก คิดในเท่านั้นครับวงนอกยังไว้ใจไม่ได้จับในมาเสียบซ้ายเข้าไปมีดันมีเสียบมีเด้งครับ
โอ้แต่ก็ทนดีจริงๆครับทางด้านโรจน์สงครามไม่ยอมทิ้งตัวครับ เอาละครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยทางด้านเจ้าโรจน์สงครามก็ภาวนาให้หมดไวๆครับโปรโมชั่นเหมาๆครับ
เอาครับเกี่ยวมาอ้าวกวาดได้มาโอ้แต่ตัวเองก็เสียหลักล้มลงไปครับโรจน์สงครามเอาละครับยังมีเวลาให้แก้ตัวครับ
ขวางเอาไว้ครับ เทียโอ้ยนี่ก็พยายามจะแทงซ้ายครับ กระทุ้งเข้าไปบริเวณหน้าท้องของทางด้านโรจน์สงครามอย่างต่อเนื่องครับ โอ้แล้วไม่หยุดหย่อนด้วยนะครับดูเกมบุกครับ แทงด้วยซ้ายครับ เอาละครับนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
นี่ เรียกว่าถ้าเป็นผู้ก็พับสนามบุกครับทางด้านนากระลอกเอาเตะมาไปโดนหักทิ้งครับ
นี่ครับไล่เข้ามาเสียบอีกครั้งครับ โอ้ตัดได้ตัดไปครับลุกขึ้นมาเนี่ยแกก็เอาใหม่ครับทางด้านนากระรอก
นี่ครับตั้งแต่ยกแรกถึงยกนี้ก็จะเป็นนากระลอกที่พยายามเดินเข้าหาครับต่อยหมัดขวาแล้วมุดในเสียบซ้ายเข้าไป
โอ้นี่ครับยืนสารภาพเลยครับทางด้านโรจน์สงคราม นะครับโยกพยายามจะดึงจังหวะเอาไว้เสียบด้วยซ้ายคืน นากระรอก แทงแบบไม่มีปราณีครับดูแกยัดครับ
นี่แหละครับ
โอ้ตับไตไส้พุงมีปัญหาแน่ๆครับพี่น้อยครับ
อ่ะโดนหักทิ้งไปครับนากระลอก ตอนนี้ก็บอกว่า พลังงานยังแรงดีไม่มีตกกับนากระลอกยังคงมุ่งมั่นในการเดิน
เอาละครับ ท้ายเกมเลยครับ กรรมการสนธยาแยกออกมานากระรอกเคาะถึงตัวแทงเลยครับ โอ้ตีเหมือนตีกระสอบเลยครับแล้วหมดยกสุดท้ายครับ ครบสามยกเรียบร้อยเลยครับเกมการชกระหว่างทางด้านนากระรอกศิษย์ทองปอนครับ นักชกในมุมน้ำเงินกับโรจน์สงครามสออนุชา นี่ครับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ จากสนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยดูจากภาพช้าครับ แทงแบบชนิดที่ว่า ต้องบอกว่าไม่จับทางลำบากเลยครับไม่รู้จะบังยังไงครับดูแกแทงซ้ายทีขวาทีครับแล้วมาติดต่อกันอย่างรวดเร็ว เนี่ยขวางหน้ากระทุ้งเข้าไปยัดเข้าไปครับ เนื้อทั้งนั้นนะผู้ชมไม่มีน้ำเจือปนเลยครับ หวังผลทุกลูกแต่ว่าก็ต้องชื่นชมนะด้านโรจน์สงครามแล้วก็เป็นประเภทน้ำอดน้ำทนดีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปฟังคำตัดสินบนเวทีกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, before we go to the judge decision, let's check out the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max Muay Thai Facebook Page. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, นากระรอกสิทธิ์ทองปอ